เอาหนึ่งสองสามยาวมา โยกเบาๆตามจังหวะก็แล้วกันนะครับผมในช่วงนี้ ได้บอกเขาใส่คำนางเลยบ่มีใจ หากที่เขาเอาไปหูอยู่ ไอ้มันคนบ่หลอกขอเว้านำ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับวิชาภาษาไทยนะครับเราจะมาเรียนกันเรื่องคำนามนะครับ ซึ่งเราเคยเรียนกันมาแล้วนะครับในชั้นศึกษา ตอนต้นทั้งหลายนะครับในวันนี้จะมาเรียนกันอีกครั้งครับ คำนามนะครับ ก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์สิ่งของสถานที่ ทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตนะครับทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมนะครับแบ่งออกได้เป็น5ชนิดนะครับได้แก่ สามัญนามวิสามัญนาม สมุหนาม ลักษณนาม และอาการนามครับ เอาละครับนักเรียนเรามาดูชนิดแรกเลยนะครับ สามัญนามนะครับสามัญนามหรือคำนามทั่วไปนะครับก็คือคำนามที่ใช้เรียกคน สัตว์สิ่งของสถานที่ทั่วๆไปนะครับโดยไม่ชี้เฉพาะเจาะจงเช่น เด็กนักเรียนครูพระแม่ค้าแมวไก่ กวางนกหมูโต๊ะดินสออะไรพวกนี้นะครับเยอะแยะมากมายนะครับ โรงเรียนบ้านร้านค้าตลาดห้องน้ำจังหวัดประเทศนะครับ คำเหล่านี้เป็นคำที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับเป็นคำนามทั่วไป ไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจงว่าที่ไหนชื่ออะไร นะครับ ประเภทต่อไปครับประเภทที่2นะครับวิสามัญนาม วิสามัญนามหรือคำนามชี้เฉพาะ นะครับก็คือคำนามที่เป็นชื่อเฉพาะ เจาะจงของคน ของสัตว์ สิ่งของ สถานที่เช่นชื่อคนชื่อสัตว์ชื่อจังหวัดชื่อวรรณคดีไทยชื่อถนน ชื่ออะไรต่างๆชื่อโรงเรียนชื่อโรงพยาบาลอะไรต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นวิสามัญนามนะครับอย่างเช่นตัวอย่าง ลิซ่าอย่างนี้นะครับลิซ่าก็เป็นชื่อของ ดารานะครับดอยอินทนนท์อย่างนี้ดอยก็คือเขาที่ชื่อว่าอินทนนท์นะครับต่อมานะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอย่างนี้เป็นต้นครับเป็นชื่อที่ใช้เรียกเฉพาะเจาะจงนะครับ ประเภทที่3นะครับสมุหนาม สมุหนามก็คือคำนามบอกหมวดหมู่ นะครับคือคำนามที่บอกลักษณะของคนสัตว์หรือสิ่งของที่อยู่รวมกันเป็นหมู่หรืออยู่รวมกันเป็นกลุ่มหลายๆคนนะครับซึ่ง ข้อสังเกตก็คือต้องวางอยู่หน้าคำนามนะครับเช่นโขลงช้าง ฝูงปลานะครับตัวสีชมพูนี่ก็คือ คำสมุหนามนั่นเองครับ คณะลิเก นะวงดนตรีกองทหาร ซึ่งคำที่อยู่ด้านหน้านะครับที่เป็นสีชมพูนั้นก็คือ คำสมุหนามนั่นเองครับ มาถึงชนิดที่4นะครับลักษณะนาม คือคำนามที่บอกลักษณะของนาม ที่อยู่ข้างหน้า ซึ่งจะตามหลังคำนามหรือจำนวนเสมอนะครับ เพื่อแสดงรูปร่างลักษณะของนามนั้นให้ชัดเจนยิ่งขึ้นตัวอย่างเช่น กระเป๋า1ใบนกตัวนี้รถ1คันนาฬิกา1เรือน ดินสอ2แท่งนะครับตัวสีชมพูนั้นก็คือคำลักษณะนามนั่นเองครับ มาถึงชนิดสุดท้ายนะครับอาการละนาม ก็คือคำนามที่บอก กริยาอาการของคนสัตว์สิ่งของซึ่ง มาจากคำ กริยาและก็คำวิเศษซึ่งเป็นคำประสมนะครับมักจะมีคำว่าการหรือความนำหน้านะครับ คำว่าการนั้นมักจะนำหน้าคำกริยาเช่นการเรียนการออกกำลังกายการวิ่งการอ่านการขับรถ สังเกตดีๆคำว่าการนี้จะนำหน้าคำที่เป็นกริยาที่เราสามารถปฏิบัติได้นะครับ ส่วนคำว่าความนั้น มักนำหน้าคำกริยาหรือคำวิเศษ นะ ความนี้ให้นึกถึงคำวิเศษเช่นความรักความรู้ ความคิด ความสวยความสะอาดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ข้อควรสังเกตของ อาการละนามก็คือ คำที่นำหน้าด้วยการหรือความถ้าไม่ได้นำหน้าคำวิเศษนั้นจะไม่ใช่ คำอาการละนามนะครับผ่านไปแล้วนะครับ5ชนิดต่อไปนะครับเป็นข้อสังเกต สมุหนามกับลักษณะนามนะครับซึ่งจะมีความคล้ายกันนะครับ เช่นตัวอย่างนะครับข้อความ ฉันเห็นฝูงควายหนึ่งฝูง กำลังกินหญ้าอยู่กลางทุ่งนักเรียนสังเกตคำว่าฝูง คุณครูทำสีแตกต่างกันไว้ตัวแรกเป็นสีเขียวนะครับตัวที่2เป็นสีชมพู ฝูงแรกนะครับ ฝูงแรกนั้นเป็นคำอะไรครับนักเรียน ฝูงแรกนำหน้าควายนะครับ ควายเป็นคำนามนะครับนำหน้าก็เป็นสมุหนามนะครับ อีกฝูงหนึ่งสีชมพูตามหลังจำนวนนะครับ ตามหลังควายแล้วก็ตามหลังจำนวนด้วยเพราะนั้นก็เป็นลักษณะนามนั่นเองครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ กองมะม่วงกองนี้ฉันซื้อแล้ว กองแรกเป็นอะไรครับนักเรียนผ่านมาแล้วตะกี้นี้ กองแรกเป็นกองสีเขียวนั้นเป็นอะไรครับ สมุหนามนะครับ และกองที่2ก็เป็นลักษณะนามนะครับ สรุปนะครับ สมุหนามจะวางอยู่หน้าคำนามนะครับ ส่วนลักษณะนามมักจะวางอยู่หลังคำนามหรือวางอยู่หลังจำนวนนั่นเองครับ ต่อไปนะครับเรามาดูเรื่องหน้าที่ของคำนามว่าคำนามนั้นมีหน้าที่อะไรกันบ้างนะครับ ข้อที่1นะครับทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะครับ ตัวสีชมพูนั้นจะเป็นคำนามนะครับ เปียกร้องเพลงฝนตกตำรวจจับผู้ร้ายนะครับ เปียกก็เป็นคำนามที่เป็นประธานของประโยคนะครับ ข้อที่2ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยค แมวกินปลานะครับคำว่าปลาสีชมพูนั้นก็เป็นคำนาม แมวข้างหน้าก็เป็นคำนามเหมือนกัน แต่ข้างหน้านั้นเป็นอะไรครับ ประธาน กินก็เป็นกริยา ปลาก็เป็นกรรมนั่นเองครับ ข้อที่3ทำหน้าที่เป็นส่วนขยายนามอื่นนะครับ ส่วนขยายนามอื่นอย่างไรนักเรียนดูนะครับ แม่จะพาฉันไปเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ นักเรียนก็ดูคำว่าเชียงใหม่ ขยายคำว่าสวนสัตว์นะครับ มาถึงข้อที่4กันนะครับคำนามทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็มของคำกริยา เช่นพี่เป็นทหารเรือนะครับ ก็คือทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็มของคำว่าเป็นนะครับ ทหารเรือนะครับ ยาย่าเป็นดาราคำว่าดาราก็เป็นส่วนเติมเต็มของคำว่าเป็นนั่นเองครับ และข้อที่5นะครับทำหน้าที่เป็นคำเรียกขาน เช่น ผักบุ้งหยิบปากกาให้แม่หน่อยสิ อย่างนี้ผักบุ้งก็เป็นคำเรียกขานเอาละครับนักเรียนหลังจากที่เราเรียนจบแล้วนะครับ เราก็จะมาทำใบงานกันนะครับ เรื่องของคำนามนะครับ ในวันนี้เราจะทำใบงาน ส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับ เราจะทำการสอบด้วย Google Form นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีครับ